เองด้วยครับ
ต้องมาเบิกอีกมืออื่น
เออ
พรุ่งนี้นะครับกับฟินคลับ
น้องแก๊งน้องน้องแก๊งอ่า
ฟินครับครับฟินครับ
เออ
เอาแย่เลย
ชอบชอบทีมกล้อง
สิบเก้า
ด้วยนะ
เรื่อง
สิเบิร์ดละสิลงอ่ะ
ครับ วันที่ ยี่สิบสี่ พรุ่งนี้ใช่ไหมครับ พรุ่งนี้เป็นกับยี่สิบห้าเป็น
พรุ่งนี้ สิบเก้า
soft open นะครับผม walk in เข้ามาได้เลยนะครับผม
โอ้ยแห่งซาดแห่งโล่งบ่หรือยังไง
เห็นบอก
ยี่สิบสี่ โต๊ะ วี ไอ พี เต็มแล้วนะครับ เหลือแต่ยี่สิบห้า
สามสิบหก
เอาคนละเครื่องไหมเครื่องนี้ไหมเก้า
นะครับผม น่าจะเหลือโต๊ะสองโต๊ะใช่ไหมครับช้าอดนะครับ
คอยไม้ทางนี้ไหม
รีบทักไปจองได้เลยนะครับวี
เออ
ไอ พี
น้องน้ำ
แล้วก็วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งเราเหลือ
น้องน้ำ
ไอ้ายรถถอดได้เนี่ย
วันที่หนึ่งเหลือเยอะ
วันที่หนึ่งเหลือโต๊ะ
เออ
วี ไอ พี นะครับ กับโต๊ะโต๊ะทั่วไป walk in ได้เลย
แต่ยี่ห้ายี่ห้าเหลืออยู่นะยี่ห้าโทวีเหลืออยู่
ใช่ไหมครับยี่สิบห้าโต๊ะ วี ไอ พี เหลืออยู่นะครับผม
ยี่ห้า เหลือห้าโต๊ะ อ่า
ใช่ไหม
แต่ตอนนี้ไม่รู้นะครับอัปเดตนานแล้วเนาะ
แต่ยี่สิบสี่เต็มแล้วนะครับ วี ไอ พี เหลือโต๊ะธรรมดา walk in เข้ามาได้เลยนะครับ เริ่มตั้งแต่สองทุ่ม
มาพี่พี่เต็มเลย
ข้างหลังข้างหลังห้าร้อยดื่มมาทนาป้าด
อาร์ตขาดไปดื่ม
ซ่อมซ่อมไปซ่อมไป
ผมก็จะอยู่สองแดงธรรมดาแต่ว่าหาอะไรดื่ม
ลองเพลงชินจังมาทนาป้าดหาร้อยดื่ม
อยู่ด้วยกันก่อน
อันนี้
คู่เด็กปุ๊บของมา
มึงกูได้ฟุก
ฝากเขามามึง
ใจเย็นๆใจเย็นๆไม่จะโซ่ไล่เฮา
มันมาขึ้นน้ำเศร้าหรอมันขึ้นน้ำแรง
เติมไปเซ็กซี่มามันก็เศร้าเอง
แล้ว
ขึ้นน้ำคืน
เป็นยังมาขึ้นนะครับผมรอบมึงตอนสองทุ่มแล้วถึง
น่ารักทุกคนนะครับผมยังไงเจอกันนะครับมืออื่นนะครับผมอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วฝากรอบสุดท้ายบัตรราคา
เจอกันนะครับ
ร้อยยี่สิบเก้าบาทครับผมได้เบิง
นะครับได้รับ
ทุกคนเกิดจะเป็นวัน
สองมือ
แมน
นะครับมือแรกสิเป็นระดับ เอช ดี
มือสอง
กล่องไงมือสองสิเป็นระดับ โฟร์ คิง หัว โฟร์ เค โฟร์ เค
เป็นผู้โอเคครับ
โฟร์ เค แบบสามร้อยหกสิบเด้
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
รอบล้านรอบล้าน
งานเบิร์ดรอบร้านเลยนะครับพรุ่งนี้คุณแน็กร้องกี่เพลงครับมาเบิ้งครับมาเบิ้งอีก
คนมาขายอันลอตเตอรี่มานั่น
ไอ้สิ่งที่มึงเขาครับไอ้ผมกำลังรอ
คุณแน็กร้องหลายเพลงอยู่ครับอยากจะบอกว่าร้องเพลงสตริงเทือแรกพี่น้องตื่นเต้นแห้งร้องเพลงสตริงเทือแรก
ไอ้กำลังอยู่ก่อนนะ ไอ้กำลังรออยู่ครับไอ้
เดี๋ยวตามไปดูที่
ไอ้นั่งอะไรก็ถาม
ช่องพี่สิงห์เก่งนะครับในต่อต่อนะครับ
เป็นไงมากกับงานครับเลยแบบนี้
เอออ่ะเขาก็ได้ทำตั้งหลังก็บั่น
แบดเบิร์ดล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเสีย
วายไปไปพูดนะ
เดี๋ยวเสียพี่น้อง
ประชุมครับผม
พี่น้องมาเบิ้งซองนี้นะครับนี่ครับ
แม่ครับแต่เพิ่นสิพาเบิ่งความรอของ
นี่
ไอ้มาปุ๊บมันโต๊ะ
หนุ่ม
มาเบิ้งซองนี้ครับผม
เลยครับ
เออ
ในต่อต่อนะครับผม
แมน
ฝากอีกรอบเอาคู่เด็ก
อ่านะครับฝากทุกคนด้วยนะครับหนึ่งเอาหันมาเห็นทุกคนอีกเจ้ามา
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับทุกคน
ครับโอ้ถือคาถา
ทุกคนจะได้รับชมแบบโอ้ยทั้งอ่านเลยพี่น้องเอ้ยเราก็แต่ถ้าสำหรับคนที่มีโอกาสได้มาขอนแก่นนะครับ walk in มาเลยนะครับที่ร้านฟินคลับครับผมมาสี่คนรับฟรีไปอีกหนึ่งกลุ่มไงเห็นเนาะ
เริ่มจากมุ่งครับไป
เริ่มจะโมงเหรอ
เมียน
เริ่มสองทุ่มเป็นต้นไปครับผม
สองทุ่มเป็นใต้ปนเหรอ
ต้นไง
โอ้ย
มาก่อนได้โต๊ะก่อนเลือกโต๊ะหน้าสุด
สองทุ่มบอกพอแล้ว เนี่ยนะครับมาก่อนได้ก่อนมาหลังได้หลังครับมาก่อนได้จับก่อนมาหลังได้จับที่หลัง
ใกล้ชิดระดับโอเอชดี แม่นแล้วครับ
เห็นว่าฝากด้วยฟินคลับ
มาก่อนได้โต๊ะหน้านะครับผม
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านี้นะครับผมบัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทแต่ถ้าใคร walk in เข้ามามาเลยพี่น้องเขาฟรีมันบ่
พี่
เข้าฟรีแถมไปอีกหนึ่งกลมโอ้ยคุ้มครับคุ้ม
เขาฟรีครับ แม่นะครับ มาสี่คนขึ้นไปนะครับ
เออ
สี่คนขึ้นไปถึงจะได้ฟรีหนึ่งกลม
สี่คนขึ้นไปเด้ สี่คนขึ้นไปได้พี่น้องเพราะฉะนั้นมาสี่คนเด้อ
มีเพื่อนชวนเพื่อนนะครับ
มีเพื่อนชวนเพื่อนมานะครับผม
เออ เออ
มาสี่คน
มาสี่คนนะครับ
อ่า
มาสี่คนนะครับ
มาสี่คนเป็นต้นเออขึ้นไปนะครับรับ
โอเค อ่า
อ่าน้ำลำไยปลาแสงสองปีหนึ่งกลมนะครับผม
เออ หนึ่งกลมพี่น้องแล้วจะมา เป็นการทดสอบการเปิดแบบเสมือนจริงทั้งดีเจศิลปิน
โอ้ครบ
โอ้มาเบิดทุกคนแล้วก็พบกับพี่เบนซ์พี่เบนซี่ก็จะมา
กลุ่มแท้ครับ ทั้งออนไลน์ทั้งมา
<laughs> โอเคพี่น้องจะได้ไปเจอกันคุณต่อนะครับ
โอเคครับผมบ๊ายบายครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
เขาก็ต้องเอากล้องนี้
ต่อจอนี้
เอาพี่ได้มา
จอนี้จอนี้
สวัสดีครับบ๊ายบาย
จอนี้เอามาดิ
ไอ้ว่าเจ้าเราพี่เรา
จอจอนี้ต่อครับ
โอเคพี่น้องบ๊ายบายไปแล้วพี่น้อง
บอกคนว่าพี่แล้วบอกคนว่าพี่แล้ว
อ่ามาทางนี้นะครับผมมานี่
สวัสดีครับ
ไปสามกับสี่คนอ๋อไม่สามกับสี่คนต้องมาเลือก
เออไปสามกับหกเลยครับ
แมนวะมันเต็มประกาศตองนะครับ
ใช่ครับ ไป
มาสามกับหกกับหก
ไปมาสามกับหกนะครับ
เอาแบบให้ครบคู่ทุกคนเลยครับผม
ใช่ ครับ
เขาจะเห็นเหม็นบ่
ได้ได้อยู่แล้วเดี๋ยวกูจะเอาอย่าปากกัน
อ๋อมึงเห็นเมนเดียวแมนครับแมนแมน
อ่ะ
เอาเอาเลย เบ้าเลย
ไอ้ไอ้
ด้นเลย
หนาร้อยก็ได้
เกิดมาด้นสดเลย
แมนครับ ครับผมสวัสดี เอฟ ซี พี่สิงห์เก่งทุกคนนะครับน้องตาของพี่รายงานตัวหน่อย
อ๋อน้องตาของพี่
ตาไปไหน
ตาเออยู่ไหน
ตาอยู่นี่ครับผม
ตาเอ๋น้องตาเอ๋
ตาสุดน่ารัก
นี่นี่น้องกองแก๊ง
อันนี้พี่ตา
น้องแก๊ง
ฉายาไอเบิร์นมาทุ่มลาดครับ
อ๋อ นี่เขาพี่พี่มิวกี้เขาตามมาแล้วครับ ขอบคุณนะครับ
โอ้ฝากฝากกดติดตามช่องพี่สิงห์เก่งแล้วก็ฝากติดตามทุกคนที่อยู่ในไลฟ์สดแล้วก็อยู่ที่ฟินคลับด้วยนะครับผม
เออหนุ่มๆบาร์โฮสเป็นขับทุกคน
ชื่อ คนชื่อ
คนสักแขนชื่อพี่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 พุกครับพี่พุกกี้ครับผม ตัวจริงแกน่ารักมากเลยนะครับ
สวัสดีครับ
ชื่อน่ารัก
น่ารักนี่ครับ ไอ้พุกเราตัวจริงน่ารักมากเลยครับ
ฟุกี้จัง
คุกิจัง
ผู้ใดตั้งชื่อให้
พรุ่งนี้ซื้อดื่มได้เลยไหมครับ
พรุ่งนี้สามารถซื้อ
พรุ่งนี้ซื้อดื่ม
ได้ครับได้
ดื่มได้เลยครับผม
ได้ทั้งออนไลน์ได้ทั้งหน้าร้านเลยครับ โอ้ขอบคุณครับ
เลิศ
ฝากกดติดตาม
เลิศ
อ่ากดติดตาม
ฝากติดตามเพจฟินคลับกาฬสินธุ์นะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นกับกันเลย
เอ้ยฟินคลับขอนแก่น
ตายแล้วตายไปแล้ว หายไปทีละ
ฟินคลับขอนแก่นนะครับ
ครับ
โอ้ยสู
บอกไว้ก่อนเผื่อบอสไปเปิดไอ้กาฬสินธุ์
คุกคุก
อ๋ออ๋อเพื่อ
เออเราบอกไว้ก่อน
เพื่อขยาย
คุก
เออใช่เผื่อขยับขยายอย่างนี้ไง
สาขา โอเค
เออ
อ่านไม่ทัน
ขอนแก่นด้วยครับขอนแก่นด้วย
ขอนแก่นนะครับขอนแก่นนะครับไม่ใช่กาฬสินธุ์นะครับ
ไอ้หามหามบอกถึงอ่า
บ้านเจ้า
บอบอบอแมนหามบอกถึงแอปอื่นๆครับ
รอทุกคนเลย
แมนเท่าใช่ครับเพราะว่า
อ๋ออ๋ออ๋อ
TikTok มัน sensitive ครับครับแม่นายเราเงินเดือนดิจิตอลหนึ่งหมื่นโอเคครับเดี๋ยวผมจะบอกบอสเปิดรับเงินเดือนดิจิตอลเอ้ยเงินดิจิตอล
โอเคโอเค ลองกันนี้
กาฬสินธุ์มาแต่ไสอีก
ตั้มเข่าโครงการรัฐครับ
มีแต่ผู้บ่าวกาฬสินธุ์ครับผู้บ่าวขอนแก่นกับมี่
คุณสิงห์ชื่ออะไรข้างๆคุณสิงห์คือพี่จุน
พี่จุนครับ
พี่จุนครับข้างบน พี่จุนหล่อสไตล์เกาหลีครับ อ๋อญี่ปุ่นเหรอครับอ๋อญี่ปุ่นญี่ปุ่นอ๋อ
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นญี่ปุ่น
Japan Japan ขอโทษครับ
อาริกาโตโกเซมัส
พอดีพอเคยเห็นคนรอสไตล์
อันไหน
เหมาดื่ม
แล้วน่ารักโพดครับ
ต้องกี่ดื่มขึ้นคะขั้นต่ำสองดื่มนี้เรียกลงโต๊ะนะครับ
ขั้นต่ำสองดื่มครับผม
ใช่ครับถ้าเหมาทั้งคืนแต่ว่าอยู่ที่ร้านนี่คือสามสิบเนาะ
คนกาฬสินธุ์หน้าตาดีทุกคนแม่นอยู่ครับผมเสียอยู่
สามสิบครับ
แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์หก
กล้วยหวานมาโชว์ไหม
แต่ว่าขอนแก่นกับรอได้ครับ
อันนี้น้องไม่อันนี้น้องไม่ทราบนะ
ย่องแต่กาฬสินธุ์คนขอนแก่นหน่อยใจนี่ครับ
มากี่คนทั้งหมดถ้าเป็น host นี่ประมาณสามสิบสี่สิบได้นะครับ
เครื่องดื่มไม่ได้เหรอโอ้ยคือตอยคือตอยใครแต่เครื่องดื่มได้บ่ครับ
ขอบคุณครับเครื่องดื่มไม่ได้เหรอ
เพิ่นต่อเครื่องดื่มครับ
เครื่องดื่มกับนอนกินมากมาย
เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวที่เหลือน้องๆโอ host ออกให้ เหมาแล้วชวนออกไปข้างนอกได้ไหมครับได้แต่ว่า
เหมาแล้วชวนไปร้านนอกอ๋อ ชวนไปได้ครับร้อยดื่มครับ
ช่วงเดือนเมษายังยังไม่ได้นะครับยังยังครับ
แสนดื่ม
ไม่ช่วงแรกไหมพี่หนึ่ง
เป็กได้บอเป็กได้ครับ
หนึ่งถึงสามสิบเมษา
แสนดื่มแล้ว
เป็กได้นะครับ
เป๊กได้บออุ้ยเป๊กได้ครับ
เช็คได้ครับ หอมหอมได้ด้วยครับ
หอมได้ครับจกจกได้บ้างได้
หอมได้ จับได้จกได้หอมได้
อ๋อ
แล้วแต่เจ้า
จกได้แล้วแต่จังหวะนะครับ
แล้วแต่จังหวะ
กล้วยหวานคือน้อง
ก้อยหวานคือน้อง
มืดบ้างอะไรบ้าง
กล้อง
มืดมืดมันกับจิมมี่แน่อยู่
นักร้องในค่าย
นักร้องในค่ายค่ะ
อันนี้ อันนี้น้องน้องยังไม่รู้นะ
อ๋อ
ไฟไฟมืดเมื่อไหร่จบได้เลยครับ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวน้องสอบถามให้นะครับ
เสียบน้องตะเฮ้ยนี่ด้วยครับพี่ไอตะ
พี่ทอยครับ
จบติ่งข้าวเหนียว
กาฬสินธุ์เหรอจังคะขอบคุณคร
จกได้จริงไหมัคะจกได้จริงไหมคะ
บ จกได้จริงไหมต้องลองมาครับต้องลองมาถึงจะรู้ครับ
จก จกได้จริงเดี๋ยวถ้าลูกค้ามาจกได้ครับบั่น จะมีการโวยวายไหม
ก็
ไม่โวยวายครับสามารถ
ใช่
ไม่มี
จกได้
ครับมีแต่คุ้มกับคุ้มเลยครับ
โวยวายครับผม น้องๆน่ารักครับพูดจาเพราะทุกคนครับ
พี่ฟุกพี่ฟุกจกได้ครับ มาจกไอ้ฟุกด้วยครับเหมือน ตอนนี้เหลือ walk in ครับผม walk in โต๊ะข้างหน้านะครับ
ฟุก ฟุกกี้ฟุกกี้เพราะมันฟุก
อ๋อพี่ฟุกกี้นะครับ
ห้องน้ำ
โอเคไปเลยครับ
น้องตาเอ๋ขอไปเข้าห้องน้ำน้องตาเอ๋
จก
จกมาแล้วจก
จกมาแล้วจกกลับ
จกกลับจกกลับไหม
น่ารักทุกคนเลยขอบคุณครับ
เราจะจกกลับไหม ขอบคุณนะครับ
พี่เก่งมาหน้ากล้องหน่อยพี่
ผมสิบบอกแล้วผมค่อยเห็นหรอ
อามน่ารักทุกคนเลยขอบคุณครับรอ
ไปคุณไปเติม
ฟุกกี้บอกต่อไม่
ขอบคุณครับ
ไปเติม
เอาไม่เอาไม่เติมแล้ว
อามแล้วขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับวันที่ยี่สิบสี่
ไป
ยี่สิบห้าเป็น soft opening นะครับสามารถ walk in ได้นะครับแล้วก็จองโต๊ะได้สามารถตรวจสอบแล้วก็สอบถามว่า
จกทางออนไลน์ได้บ่จ้า
จกทางออนไลน์โอ้ จกทางออนไลน์พอได้เลยครับเป๋ได้อย่างเดียว
ทางออนไลน์ไม่ได้ต้องมาจกที่ร้าน
ใช่ครับ
ให้ให้จกกันเองหมดครับ
อย่า อ๋อเป็นฝากดื่มแบบ
เดี๋ยว พี่ใช่ฝากมาเดี๋ยว
ฝากผมไปจกพี่สิงห์นี้ได้อยู่นะครับ
เดี๋ยว พี่สิงห์จกให้อย่างเงี้ยครับผมจกพี่สิงห์ให้
มีทั้งหมดกี่คนตอนนี้มีสามสิบคนใช่ไหมครับ
ครับสามสิบกว่ากว่าเนาะ
ประมาณสามสิบกว่าชีวิตครับ
กว่ากว่าแล้วมีมาเพิ่มเรื่อยๆครับ
มีมาเพิ่มอีก
อย่าลืมมาดูแลสามสิบกว่าชีวิตให้ดีเข้าสงสารของท่าน
ซื้อตั๋วออนไลน์แล้วจะรอดูค่ะขอบคุณครับ
ซื้อตัวออนไลน์ครับผม
จกได้เหรอคะจกได้รีบอนี่ครับ
จกได้ครับ
สี่สี่ร้อยสี่สิบคนอยู่นี่ครับ
จะได้ถามจกได้ใช่ไหม
ปิดเปิดร้านต้องเปลี่ยนชื่อกันไหม
อ๋อแล้วแล้วแต่จังหวะนะครับ
ส่วนมากพวกผมก็
ปุ๊บก็จบเลย
ห้ามจกกลับนะคะ
ใช้ชื่อเดิมๆกันนะครับ
ชื่อเดิมครับชื่อเดิมชื่อเดิม ชื่อนี่แหละ
ห้ามจกกลับนะคะโอ
ห้ามจกกลับ
้โอเค
ตอนนี้ตอนนี้
แมนใช่ไหม
ตีนตีนบัว
บอก
สัญญาสัญญาตีนตีนก่อย
ไอ้ปุ๊ก ไอ้ปุ๊ก
ตี
ไอ้ปุ๊ก
ตีนก่อย
โอ้ติ
ตีนก่อย
ฝากโอ้ยไอ้จบอ๋อฝากพี่อุ้ยไอ้จบแล้ว
อ๋อได้เลยครับ
อ๋อ
โอ้ยขอบคุณครับที่คุณ
อีกหลายขึ้น
ขอบคุณคร
เปิดั
บ
ขอบคุณสำหรับของขวัญนะครับเป็นสำหรับของขวัญ
ขายขายกลุ่ม
จก
ปิด
จก
ยานงูกัด
โอ้
ขายกลุ่มปิดนะ
สวบครับงูตัวนี้สวบโอกาส
ขายขายบัตรกลุ่มปิดนะ
ขอช่องทางติดตามฟุกกี้หน่อยค่ะ
อ๋อขายบัตรกลุ่มปิดขายที่ไหนครับพี่ไปขายที่ไหนเอ่ย
นี่ ในกลุ่ม
ในกลุ่ม
ไอ
เดี๋ยวผมจะพิมพ์ลงไป
เขาสามารถบอกได้เนาะ
ใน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 เพจโตเกียวมิวสิก
นะครับ
อ๋อขายเพจกลุ่มกลุ่มปิดใช่ไหมครับ
ใช่
ไอไอไอสิงห์บอกเลขอะไรครับผมบอกวัฒนธรรมอะไร
ผมโมโหรายละเอียดเท่าไหร่
แม่ผมมีรายละเอียดแม่ผมเลยประกาศบอกยามันผิดแล้วผมจำได้ว่าร้อยยี่สิบเก้าบาทอ่ะ
เออน่า น่าจะ เออเออไฟอย่างคือห่อนจัง
ผมแมนครับไปเลเซอร์
ห่อนอยู่ด้วยนี่
ครับมันกี่ไหมครับ ขอให้ปังๆเลยๆทุกคนนะคะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แนะนำหน่อยแต่คนไม่รู้จัก
อยากให้ปังอย่าลืมเอ็นดูน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากมา อ่าเข้ามา อะไรนะเข้ามาให้ดื่มน้องๆด้วยนะครับ ทุกคนเลยเจอกันวันที่ยี่สิบสี่เจอกันนะครับผม walk in เข้ามาได้เลยนะครับ
นะครับอันนี้เป็น contact ต่อๆผมนะครับ
โอเคสามารถติดตามพี่ กี้สุดน่ารักที่ปักหมุดได้เลยนะครับ
ได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะค่อยๆให้น้องๆขึ้นเป็น
เดี๋ยว
contact ไว้นะครับ
เดี๋ยวยายได้เบี้ยคนชราก่อนเด้อสิมาเที่ยวว้าวมาได้เลยนะ
ไอจีมีครับไอจี อ๋อได้ครับได้ครับ
โอ้ บ้านผาโอเคโอเค
อ๋อเป็นบ้านฟ้า อ๋อถามข้อมูลมาเลยว่า
อ่ะพี่พี่มา
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวต่อไปพี่สิงห์จะเป็นผู้รายละเอียดกลุ่มปิดนะครับผม
อ่าทุกคนครับฝากซื้อ บัตรกลุ่มปิดนะครับผมวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นี้มีสตรีมมิ่งกลุ่มปิดนะครับผมทางบ้านฟ้าโตเกียวมิวสิกนะครับผม บัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทดูดูได้สองวันเลยวันที่ยี่สิบสี่
อืม
ยี่สิบห้านะครับผมคุ้มปันใดเอา คุ้มปันใด
คุ้มมากๆเลยครับ
กูไม่เรียกร้อยยี่สิบ
เออ
ไม่รู้
เก้าบาท
ร้อยยี่สิบเก้าบาทเบิ่งได้สองมื้อนะครับผมมีศิลปิน
จะคุ้มยังไงแล้วครับ ยิ่งใครถ้าได้มายิ่งคุ้ม
มีศิลปินค่ายโตเกียวมิวสิกแล้วก็คนดัง
อีกมากมาย
อินฟูอีกมากมายครับคนดัง influ เยอะมากมายนะครับผม
ใช่ครับ
ถ้าผู้ใดแบบว่าเอ้ยอยู่ยุคยุคใกล้เออถ้าผู้ใดว่ายุคใกล้ยังสิก็มาเบิ่งนะมาเที่ยวมาหาได้เลยครับผม
ก็สะดวกมากนะครับ
walk in หน้า งานได้เลยมาเกินสี่คนได้แสงโสมไปเลยหนึ่งกลมฟรีๆนะครับผมใช่
มาสี่คนนะครับ
สี่คนขึ้นไปได้
มาสี่คนสี่คนขึ้นไปนะครับ
ได้เลยแสงโสมฟรีๆไปกินแบบให้เมาตาแตกเลยนะครับผม
ใช่
เอา ขายความรอให้เพื่อนเอา
โอเคครับถ้าใครอยากได้ช่องทางติดตามอ่าก็ inbox มาทางพี่สิงห์เก่งได้นะครับเดี๋ยวพี่สิงห์เก่งจัดแจงให้นะครับ
น้อง บอกน้องจุนผมอ่านบอท่านบอกน้องจุนอย่างนี้
มาหนึ่งกับสี่คนได้ไหมได้ครับจะกลับห้ากับหกกับเจ็ดกับแปดจับ
คุ้มมาก
กลับได้กี่คนก็ได้ครับ
น้ำแสงผมใช่ครับผมได้น้ำลำไย
ได้ครับ
ตา อ่าแสงโสมฟรีหนึ่งกลมเลยนะครับผมมาสี่คน
ร้านอยู่ตรงไหนของขอนแก่นเส้นเดียวครับอยู่ใกล้ๆกับตะวันแดงเลยครับ
คนรักกี่ดื่มดีขอให้คนละน้อง
อยู่ใกล้ๆกับตะวันแดงเลยเออหนาขึ้นแดงนะบาท
สามสิบล้านดื่ม
เบาเบาตะเบา
ใช่ครับคนละกี่ดื่มดีแล้วแต่ความเมตตากรุณาของพี่ๆนะครับเอ็นดูเด็กมากแค่ไหนก็
ผู้ใดน้องโอครับผม เหมา
ให้ดื่มได้เท่านั้นเลยนะครับ
เหมาดื่มได้เลยนะครับ
ได้ครับมาสี่ได้สี่ครับผมไปคนเดียวเข้าได้ไหมครับไม่มีเพื่อนได้เลยครับ
เข้าได้ครับผมสามารถ walk in เข้ามาใช่ครับ
จะมีน้องๆดูแลอย่างดีเลยครับจะมีพวกผมผมนี่แหละครับดูแลอย่างดีเลย
แบบ ดูแลดุจดังเจ้าหญิง
ใช่
ที่หลุดเข้ามาในในโลกของ
นี่ครับน้องตาเอ๋
ไทยไทยของอัศวิน
หนุ่มหล่อของเรา
ของอัศวิน
อืม
อัศวินรัชการ
ใช่ครับ
อืม
ก็ถ้ายังไม่มีช่องทางช่องทางติดตามน้องๆนะครับ ติดตามช่องพี่สิงห์เก่งไว้ก่อนก็ได้นะครับ ผมก็จะมีน้องๆเข้ามาในช่องพี่สิงห์เก่งเรื่อยๆนะครับ
ใช่ครับ
พี่สิงห์เก่งก็จะพาน้องๆเข้ามาแนะนำเรื่อยๆนะครับ
เอฟ สามเก้า น่ารัก F ใคร เอฟ สามเก้านะ
สามเก่าผู้ใดไอ้ไอ้ตาไอ้ตา
ตาเหรอตาเอ๋นี่ไงน้องตาเอ๋ครับ
เจ้าไปทางอื่นไหม เจ้ารอพูดไหม
เออป้าป้ามีคนรอรอ
อ๋อของมาผมบอกเลยนะผมบอกเลย
หล่อทุกคนครับขอบคุณครับได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่อ่าถ้าจะเข้าต้องยี่สิบขึ้นไปเนาะ
คนเรามันหล่อคนละ
แม่ครับอายุปียี่สิบปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับผมแล้วก็
ยี่สิบขึ้นไปครับ ขึ้นไปไม่จำกัดเลยครับ
งดงดอะไรนะครับเข้าร้านห้ามเอาพอร์ต ห้ามเอาสิ่งผิดกฎหมายเข้ามาในร้านทุกอย่างเลยครับ
งดบุหรี่นะครับงดบุหรี่งดพอดทุกอย่างนะครับ
อ่า
ใช่ครับ
ผมถ้าอยากสูบก็ไปสูบนานานาล้านนะครับ
งดนะครับ
แมนครับผม
ไปสูบนอกร้านนะครับ
ไม่สามารถสูบในร้านได้
ห้ามสูบในพื้นที่ร้านเด็ดขาดนะครับ
เป็นเป็นบาร์โฮสที่แบบว่าเออกสิว่าใสสะอาดเลิกกระไดเพราะว่า
รอทุกคน
แมน
ไล่สดตลอดนะครับ
ขาวจั๊ว
ไลฟ์สดให้ดูตลอด
พิงได้ไหมพิงมาพิงมาเลย
ไม่มีหกเม็ด
พวกคนนี้พี่
ไม่มีสิ่งผิดกฎหมายทุกอย่างทุกชนิด
ไม่ขาดไอ้ของผิดกฎหมายทุกอย่างนะครับผมถามเอาเขาเป็นเด็ดขาดนะครับ
พี่เก่งดูขอนแก่นแล้วเหรอครับไม่ไม่อยู่ขอนแก่นแล้วครับ
ตาเอ๋รอพี่ก่อนนะเงินเดือนพี่ทันออกอ๋อพี่ตาเอ๋
ได้ครับ
เดี๋ยวเหมาออกโอ้พี่กิ๊บเก๋น่ารักมากๆเลยครับฝากน้องด้วย
รอได้ครับ น้องบิว
น้องดิวมาไหมครับวันนี้ไม่มาครับ
บิวไม่มาครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ครบทุกคนเลยนะครับ
พรุ่งนี้จะครบทุกคนนะครับ
สามสิบกว่าชีวิตเลย
ทำอะไรกันนะเรานั่งกำลังนั่งเชิญชวนพี่ๆมาเที่ยวกันพรุ่งนี้ครับผม
วัน วันนี้ ใช่ครับ วันนี้มานั่งเชิญชวนพวกพี่ๆนะครับ
บอสกำลังโฆษณาอยู่ครับผม
ใช่ครับ เดี๋ยวศิลาเงินพอนะ
น้องเก่งอย่าลืมจองโต๊ะให้พี่มะพี่นะ
ทักมาทักมาเลยครับพี่
พี่ครับทักมาเลยครับ
ทักมาเลยเดี๋ยวจองโต๊ะให้เบิร์ดเลย
น่ารักทุกคนเลยขอบคุณครับไอ้สิงเก่งเล่เถ่าเนาะ
ร่วมกับ
รวมกับโมโอ้แกหล่อสุดแล้วนะครับเนี่ย
อยากไปขอนแก่นแล้ว
เล่าอายุหลายกว่าผมแต่เล่าหนาเด็กกว่าผมอีกได้ครับไปสิง ที่ดีครับเล่าหนารักตัวจริงเล่าหนาเด็กมาครับ
ตัวจริงนะครับไม่เหมือนไม่เหมือนในกล้องนะครับ ใช่ครับ
ตัวจริงเล่าหนาเด็กมาครับ
หนูกลับไทยสิ้นเดือนจะไปเหมาพวกพี่โอขอบคุณครับรอนะครับ
เดี๋ยวให้มันครบสามสิบคนนะครับ
ทักไว้ตั้งนานแล้วทักไว้ตั้งนานแล้วเดี๋ยวบอกพี่สิงห์เก่งไป
อืมทำไว้ตั้งนานแล้ว
อ๋อ
ตอบนะครับตอนนี้โทรศัพท์ใช้ไลฟ์สดอยู่
แต่ตอนนี้ผมยังไม่ลงไลฟ์เลยครับ
ใช่ครับ
แล้วแคปแคปไว้ไหม
พี่มิงพี่มิ่งพี่มิ่ง
เผื่อแกหาแชทไม่เจอ
พี่มิ่ง
อย่าง
โอเคครับเดี๋ยวให้พี่สิงห์ต่อไปนะครับผม
โอเค โอเคครับ
เดี๋ยวจะดูแลแบบเต็มที่นะครับผม
ขอนแก่นเมืองเศรษฐกิจ
เต็มระบบ
จะขับรถจากบุรีรัมย์ไปขอนัแก่นเมาแล้วมีโรงแรมใกล้ๆไหมอ๋อมีครับผม
เจริญนะพี่คร บ
มีครับ
มีครับ
มีมีมีเยอะมาก
โอ้ย
มีเยอะมากเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับอยู่แถวไหนอยู่แถวตะวันแดง
ไม้เต็ม ขอนแก่น
ขอนแก่นนะครับ
ขอนแก่น
กำลังจิกาฬสินธุ์อยู่เนี่ย
<laughs>
กาฬสินธุ์
เก่งตัวจริง
ไม่เป็นฮักบ้านเกิด
หล่อน่ารักใช่ครับแกตัวจริงหล่อน่ารักมากครับ
ใช่ครับใช่ครับ บอกไม่ได้ครับว่าพี่เก่งกี่ขวบมาลองมาถามเองนะครับ
เออ
ใช่ต้องมาถามที่ร้านนะครับ
อ่าต้องมาถามเองนะครับ
เรามาถามไกลหูเลยเด้ออยาก
ขอดูหน้าน้องข้างหลังหน่อย
ขอดูหน้าน้องข้างหลังคนไหนครับอ๋อเนี่ยน้องจุนเหรอ
คนนี้หรือเปล่าพี่จุนพี่จุน อันนี้พี่จุนหลายอ่าหล่อสไตล์เคแปนเคแปนนี่คือเกาหลีญี่ปุ่นญี่ปุ่นญี่ปุ่น
อ่า
สายญี่ปุ่นครับสายญี่ปุ่น
อยู่แถวไหนอยู่แถวตะวันแดงขอนแก่นครับ
ครับ
แนวญี่ปุ่นครับผม ทักทายแบบภาษาญี่ปุ่นหน่อยครับพี่ชาย
ชื่อฟินคลับขอนแก่นนะครับ
ไอกันเหรอ สวัสดีครับ こんにちは皆さん
โอ้โหแม่เจ้า นี
อ่า
่
คุณดิจิวานะครับ
พี่เห็นแล้วที่นั่งอยู่ร้าน
อาริกาโตโกไซมุ
พี่เห็นแล้วที่ไปนั่งอยู่ร้านบึงหนองโคตร
ไม่ใช่ ไม่ใช่มันอ่ะ ไม่มันจะก่อนพี่เขาไง
เห็นคนไหนครับเห็นคนไหนพี่บอกได้เลยนะครับ
ไม่ใช่
คนอื่นพูดได้ไหมคนอื่นพูดได้ไหมลูกค้า
เออ
ได้ครับพูดเป็นครับพูดเป็นทุกคนเลยครับ
ใส่ใส่เจ้าของร้านอยู่ใส่ขออนุญาตนะครับสักครู่ครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปครับอย่าเพิ่งไปครับผม
อ๋ออย่าเพิ่งตอนนี้ยังไม่ว่างตอนนี้โอเค
ตอนนี้บอสยังไม่ว่างนะครับ
น้องตาอยู่ไหมอยู่ไหนคะ
เดี๋ยวเราสักครู่นะครับผม
น้องตาอยู่ไหม
น้องตาอยู่ไหนอ่ะน้องนี่ไงครับ
น้อง
อยู่นี่
พี่ตา
ตาชอบแอบอ่ะ
ครับ
มูโจกับตาฮักโคตรโอ้ขอบคุณที่เอ็นดูด้วยครับผม
ขอบคุณครับมาดูเอ็นเอ้ยมาเอ็นดูอยู่ที่ร้านได้
มาดูเอ็น ที่ร้านได้เลยนะครับ
นะน้องตาอยู่ไหนคะนี่ไงครับโอเค
เราก็เพิ่งไอ้เขาก็เพิ่งแก้ไว้ไอ้นี่ก็ใส่ตรง เออไอ้เราก็มุ่งอย่างเดียว
อ๋อโอเคได้กันแก่เขาไงดึงดึงเขาดึงกลับมา
เอาบอกแก๊งที่อยู่นอกเฟียมอ่ะ
ยังไม่อยากเข้า
โอ้แก๊ง
มันกองแก๊งไง
อืม
ร้านอยู่ไหน
อยู่แถวตะวันแดงเลยครับอยู่ใกล้ๆตะวันแดงเลย
ดื่มคืนแรก
ขายหล่อหรือขายขำ
เดี๋ยวไปหา
เน้นขายขำ
ถ้าพวกพี่มา
ที่รัก
happy แน่นอนครับ
มาครับ ได้ครับ
ทั้งหล่อทั้งขี้เล่นนั่นแหละเนาะ
เอาเลขบัญชีเลยไหม
อ๋อพี่ฟุกพี่ฟุกกี้
อ๋อสวัสดีครับพี่เคที่
มากันแบบนี้
เอฟ ซี นะครับ
เดี๋ยวไปหาที่ร้านนะครับ เอาเลขบัญชีเลยไหมกันแบบนี้
เลขบัญชีเลยไหม
พร้อมเพย์เลย
มาเลยครับ
สามารถสแกนที่พี่สิงห์เองได้เลย
สามารถเรียกก๋วยเตี๋ยวได้นะครับขึ้น
แมนยูครับผมนี่เลือกไปอีกเป็นตาแห้งอยู่ครับ ทำไทยกับหล่อโพดโอ้ไอทำไทยบ่ครับ
ตามไทย
คือครับ อีดีครับ
โคตรเหมียนอ่ะตัวจริงโคตรเหมียน
ไอลองแบบร่อนแบบทำไทยนะครับไอสิง
เราเราบอกว่าเรา ไปทางนั้น
ที่มาเรียนแพทย์อยู่ขอนแก่นว่างๆเดี๋ยวไปหานะขอบคุณครับมัดรวมกันได้เลยครับ
โอ้ไม่ไทยบ่ครับ วันเปิดอะไรอ๋อพรุ่งนี้เป็นเปิด soft open นะครับเป็นวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเป็น soft open นะครับเปิดจริงๆนะครับสามารถ walk in เข้ามาได้เลยคือวันที่หนึ่งเมษายนเป็นต้นไปนะครับสามารถเปิดจริงๆได้เลย พรุ่งนี้
ดื่มเท่าไหร่ครับสองร้อยห้าสิบครับเอ้ย
ใช่เพราะมีคอนเสิร์ต
ดื่มละสองร้อยห้าสิบครับ
ดื่มเท่าไหร่ครับดื่มละสองห้าศูนย์นะครับผมสองห้าศูนย์นะครับผม น้องมีรอยสักที่อะไรครับพี่คุกกี้ครับ
ผมนะครับคุกกี้ครับ
ทุกคนเลยครับ
มีทุกคนแต่ว่ามันจะ
มีแทบทุกคนครับอยู่ข้างในครับต้องมาหาลึกๆครับ
ใช่ มันอยู่คนละจุดนะครับ
อยากได้ยินเสียงน้องตาเซฮายหน่อย
ครับอยู่นี่ครับสวัสดีครับ
บ่าวตะตะฮักเท่
มันใส่เลย
เออ
ออกเกาหลีนี่เขาขายดีกันนะ
น่ารักน่ารัก น่ารักทุกคนเลยค่ะขอบคุณคร
ส้มโจร แต่โดนใจัเราอะ
บ
เสียใจครับ
โอ้อยากเปลี่ยนกล่องหลังไปเบิ้งเนี่ย
ยืมสอมแน่อะไรผมนี่
ขอวิธี
ขอวิธีการอ้อนลูกค้าหน่อยพี่ต้องมาลองดูนะครับเพราะผมอ้อน
โอ้โอ้ทำทายทำทาย
ได้
เก่งทุกคนเลยฮะ
ทำทายทำทาย
จริง
แม่ครับดูแล
อ่านะฮะ
พี่ครับ
ดุดดัง
อ่านี่เนี่ยให้น้องตา
ลูกค้าทุกคนเป็นเจ้าหญิงนะครับ
ทางมาเต้นยังทาง
ใส่หมวกชื่ออะไรคะใส่หมวกคือพี่เก่ง
มีหนุ่มๆครับ
กี่
ใส่หมวก
นะครับ
คนครับ
พี่เก่งครับ
อันนี้คนนี้ชื่อพี่เก่งครับ
ครับชื่อเก่งครับผม
อุ้ยขอโทษครับ
มีหนุ่มๆกี่คนครับ
มีหนุ่มๆประมาณสามสิบบวกๆเลยครับ
อย่าซบไหลกันหลายสาวมันสาววายจะฟินผู้ใดซบไหล
ใช่ครับ กางเกงลายชื่อน้องน้องแก๊งนะครับ
แกก็มองเห็นนะ
กางเกงลายชื่ออะไรครับ
สาววายมันจะฟิน
กางเกงลายใครเอ่ย
<laughs> น้องแก๊งอ่าเกงลายเสือดาวชื่อน้องแก๊งนะครับ
อ๋อ
เขาอยู่บ้านคือบรอป่านนี้แน่เนาะ
โอ้ยเอาไปอยู่บ้านน้ำเลยครับฮะนะ ที่ไหนฮะขอนแก่นครับฟินคลับขอนแก่น
ขอนแก่นครับ
ขอนแก่นฟินคลับนะครับ
นะครับ
เพิ่งดื่มมาเนี่ย
เสื้อเทาหล่อเข้มเชียวเสื้อเทาหล่อเข้ม
ลืมนะครับผมพรุ่งนี้ soft open นะครับ
วันนี้น้อง
ยี่สิบห้าเหลือโต๊ะ วี ไอ พี อยู่ห้าโต๊ะนะครับผมแล้วก็โต๊ะทั่วไปสามารถ walk in เข้ามาได้เลยนะครับ
สวัสดีครับลูกแม่ใจละลาย
สวัสดีครับลูกแม่ใจละลาย
อ่า
สามารถละลายกว่านี้ถ้าเข้ามาที่ไหนครับ
ถ้าเข้ามานี่เหลวไหลลงไปตามโต๊ะเลยครับ
เด็กเลี้ยวครับ
หล่อทุกคนจ้าขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับ
บ
น่ารักทุกคนเลย
น่ารักทุกคน
ขอบคุณครับ
จ้า
ถ้าอยากเจอน้องๆที่น่ารักน่ารักทุกคนแบบนี้ยังไงเดี๋ยวฝาก
คนนั่งคำคางบอกว่าคนนั่งคำคางบอกว่าไอ้คือบอกว่าครับ
มาที่ร้านด้วยนะครับ น้องฟอร์ดนะครับน้องฟอร์ด
หล่อจังจะมีโอกาสไปไหม
หาโอกาสมาได้เลยนะครับ
ต้องหาโอกาสมาครับ
ไอ้นี้สดชื่นมากๆเอ้ยไอ้นี้สดชื่นมาก
เสื้อเทาจะไปหานะครับน้องรอยนะครับน้องรอย
ที่ขอนแก่นครับ
เจ้าเถาครับ
ร้านไหนคะ
ร้านไหนครับฟินคลับขอนแก่นนะครับผม
ร้านฟินคลับขอนแก่นครับ อยู่แถวตะวันแดงขอนแก่นเลยครับ
ใช่ครับเส้นเดียวกันเลยครับผมอยู่ฝั่งเดียวกันกับตะวันแดงขอนแก่นนะครับถ้าตรงเลยตะวันแดงมาไม่ถึงสองร้อยเมตรใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ใช่จะเจอจะเจอป้ายฟินคลับใหญ่ๆอยู่หน้าร้านเลยครับผม สามารถจอดรถจอดรถเขามีหม่องจอดรถบ้าง
คุกกี้กับการเป็น
ไป
มี
แอดมินมาก
ได้ได้หมดเลยดาว
อ๋อ
เก่ง
นั้นโกเลยฮะโก
<laughs> เดี๋ยวสมัครเป็นแอดมินพี่สิงห์เก่งอยู่ครับ
อ๋อ
บินไปหาตอนนี้ได้ไหมคะใจละลายแล้วไม่อยากเห็น
ตอนนี้คอมเมนต์ลั่นมากเลยอ่านมาท่านแหละ
น้องๆจางโอบินมาเลยนะครับรออยู่ครับ
คนหนวดหนวดเสื้อเทาน่ารักขอบคุณนะครับ
อื
สามารถมาสัมผัสหนวดที่ร้านฟินคลับได้เลย
ม <laughs>
โอ้เขามียังขายขายหนวดเลยครับไอ้
คนไหนชื่อสิงห์
คนไหนชื่อสิงห์คนนี้คือพี่สิงห์เก่งครับเจ้าของช่องนะครับผมพี่สิงห์เก่งนะครับ
นี่ครับเจ้าของช่องเลยนะครับพี่สิงห์เก่งน่ารักมากๆครับ
ไม่อยากให้ของกล้องครับเพราะว่าเราเราอยาก
เราเราแกกลัวหงำคนอื่นหรือเปล่า
เราเล่น เราเล่นเราเล่นนะใช่เราเล่น
เปิดวันไหน วันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านี้เป็น soft opening นะครับ
พี่สิงห์ไปพี่สิงห์บ่ได้เบาอ๋ออันนี้ไอ้สิงห์เราเป็นคนที่แนะนำให้
พี่สิงห์บ่ได้เบ้า
วันที่หนึ่ง
น้องได้เบาครับในการแสดงออก
วันที่หนึ่งจะเปิดเป็นทางการนะครับ
เราอยากให้น้องได้เบา
หนึ่งเมษา
เพราะว่าพี่
พี่เก่ง
ครับยกอีละอย่าลืมไปเด้อ
คนที่สองชื่ออะไรฮะคนไหนครับคนไหนครับ
พี่เก่ง
คนที่สอง
เนี่ยคนที่สองเนี่ย
อ๋อนี่พี่ตา
อันเมื่อกี้คือคือเสียงเก่งนะฮะอันนี้คือเก่งนะครับ
ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ใช่ครับของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลยครับ
อันนี้พี่ตานะครับพี่ตาพี่ตาเอ๋อ่า
ได้ตาเอ๋
เราคนแต่ชอบฟุกกี้เฮ้ยดิพี่ฟุก
แมวเก่ง
โอ
ไอไอไอไส้กลางครั้บ เรารอแบบว่ารอรอแน่น
หุ่น
กล้ามบึกบึมบึ้ม ตัวจริงก็นะแล้วครับนิสัยดีมากมากเลยครับผม แล้วก็จะมีพี่ พี่
ฟอร์ดครับฟอร์ดครับ
พี่ฟอร์ดนี่หล่อแบบเงียบๆสุขุมแต่น่ารักแล้ว
รอทุกคนเลย
พี่เก่ง
ก็ข้างบนนี่จะเป็นพี่เก่ง
พี่เก่งไทม์ไทยนะครับ
พี่เก่งครับพี่เก่งไทม์ไทยนะครับผมหล่อทุกคน
คนนั้นชื่อน้องจุนนะครับเอาลอยก่อนอ่าแนะนำตัวเองด้วย
อันนี้พี่จุน ครับ ส่วนผมชื่อลอยนะครับ แต่ยังไม่ยังไม่มี number นะครับ ยังไม่มีป้ายป้าย number
ยังไม่มี number ครับ
อยู่กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ยังไม่มีใครได้นะน่าจะทราบตอนช่วงเย็นๆครับ
โอ้
อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่สิงห์พี่สิงห์เก่งเขาจะแจ้งมา
น้องๆลังทุกคน
อ๋อจองสิ่งนะครับ
ละเอียดอีกรอบหนึ่งนะครับ
ขอบคุณครับแว่นดำ
แว่นดำ แว่นดำนี่คือพี่ฟอร์ดครับ พี่ฟอร์ด
ครูเต้ยครูเต้ย
พี่ฟอร์ดออโต้จูน
ไอ้ก็ไม่เห็นเรื่อง
ซับจบ
เดี๋ยวอ่านให้ เดี๋ยวอ่านให้
นะมาคุยมาเลยครับเดี๋ยวโอ้ยบ่ได้บ่ท่านเดี๋ยวทีอยู่ตอนนี้
อ๋อ ยังไม่ถึง ยังไม่มี energy ในการไลฟ์สด
ยังไม่ อืมใช่
วันนี้หน้าสดกันทุกคนครับ ไม่ได้แต่งหน้าทำ
ทุกคนเลยขอบคุณนะ
ทุกคนเลย
ผมกันเลย
ครับ
ขอบคุณคร
คัรับ
บ
ฝากกดติดตามพี่สิงห์เก่งไว้ด้วยนะครับผม เพราะว่าบางที บางคนยังไม่มี <coughs> ยังไม่มีช่องทางที่ติดตามได้นะครับผม
เธอชื่ออะไรครับคนไหนเอ่ย
เธอชื่ออะไรคนไหนครับ
ครูเต้ยนี่
พี่อันนี้พี่ฟุกพี่ฟุกกี้ครับ
ครูเต้ยนี่จกไหมจกได้นะครับ
โจกได้เลยครับมาโจกเลยครับ
จบเก่งซะด้วย
ผมจกให้ก่อนก็ได้นะครับ
โอ้ย
อยู่ไหนกันอยู่ร้านครับอยู่ร้านเป็นผับครับ
เป็นไงครับอยู่ฟินกับขอนแก่นนะครับผม
เป็นขับขอนแก่นนะครับ
ฟินครับครับ
เป็นบาร์โฮสแห่งแรกของภาคอีสาน
หน้าสดหล่อมากๆแล้ว
หน้าสดหล่อมากแล้วขอบคุณครับดื่มเท่าไหร่ดื่มสองร้อยห้า
ครับ
คนอื่นมี
สิบบาท
สองร้อยห้าสิบ
มีกันไหม
เป็นสองเป็นตัวเลขสองห้าศูนย์นะครับผม
คนอื่นมี TikTok มีครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว inbox ไปหาพี่สิงห์เก่งได้เลยนะครับ
ทุกคนกลับอุดรจะแวะ ถ้าอ่านคอมเมนต์ไม่ทันขอโทษด้วยนะครับคอมเมนต์เยอะมาก
ถ้ากลับอุดรจะแวะ
พิมพ์มาอีกรอบหนึ่งได้เลยนะครับจากกทมไป
จากกทมไปกี่ชั่วโมง
ประมาณสี่ห้าชั่วโมงป่ะ
ประมาณ ประมาณห้าชั่วโมงได้ประมาณนั้นครับผม
ไปกลับได้เลยเขาใหญ่หมอกวะ ย้ายพื้นที่ก่อนนะครับ
อันนี้ของใคร อันนี้ของใครอ๋อ
กี่ดื่มได้จกร้อยดื่มขึ้นไปจกได้นะครับ
น้องไต่
ร้อย
สองดื่มก็จบได้ครับ
ร้อยดื่มขึ้นไปสามารถจกได้อ๋อสองดื่มจกได้เลยเหรอครับ เดี๋ยวใหญ่มองก่อนด้วยครับผม อันนี้เพิ่นกำลังทำเวทีครับ ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าเฉพาะลูกค้ารับเชิญเหรอครับอ๋อลูกค้าทั่วไปก็สามารถ walk in เข้ามาได้เลยนะครับผม แล้วก็ วันที่ยี่สิบห้าเหลือโต๊ะ วี ไอ พี อยู่ห้าโต๊ะนะครับสามารถ สามารถจองที่เพจฟินคลับแล้วก็ walk in เข้ามาได้เลย
เออใช่นี่นี่นี่เบิ้งนะครับเบิ้งนะ
แต่แนะนำให้จองดีกว่าครับ
เดี๋ยวเอาให้เบิ้งว่าโต๊ะ วี ไอ พี
เอาขึ้นได้เหรอพี่
นี่ครับเนี่ยโต๊ะ วี ไอ พี เสร็จนะฮะ อันนี้ยังไม่เสร็จนะครับ วัดแล้วได้ครับ
นี่ครับถ้านั่งจบจะเป็นอย่างนี้
โต๊ะวี ไอพี โต๊ะ วี ไอ พี จะมีนี่แล้วก็มีขยะ เนี่ยนุ่มมากเลยครับเนี่ย เนี่ย นุ่ม ย่านตะลับเลยล่ะครับผมเนี่ยเออใช่เนี่ยสมมติว่าเนี่ย เจ้เจ้เจ้
อันนี้คือเจฟุก
เจ้ฟุก
อันนี้สอนเป็นเจฟุกนะมา
โอ้ย
เอาดีๆเราเป็นดารา
เอาน้องสามดื่ม
เจ้ฟุก
ถ้าเจฟุกจะจบคือต้องกี่ดื่มขึ้นไปครับ
เออ ถ้าสมมุติว่าเจ้ฟุกเนี่ยแขนซ้ายลายใบตองเนี่ยเออ
อย่าแกล้งน้อง
เขาเรียกเด็กมาอย่างเงี้ยเนี่ยโต๊ะ วี ไอ พี นะครับเนี่ยโต๊ะ วี ไอ พี เท่าไหร่ถ้าสมมติวันที่ยี่สิบห้านะครับเปิดเหล้าแค่สองกลมก็มาได้เลยคือนั่งเลย ยิบยิบหานะครับยังวิ่งว่างอยู่วันที่ยี่สิบสี่
โหนั่งได้กี่คนน่ะนั่งได้เยอะมาก
นั่งได้เยอะนะครับผมเนี่ย เราสองกลมเนี่ยก็ได้แล้วเนี่ยเนี่ย วันที่ยี่สิบห้านะครับโต๊ะ วี ไอ พี เหลือห้าโต๊ะ ใช่ไหมพี่ วันที่ยี่สิบห้าโต๊ะ วี ไอ พี เหลือห้าโต๊ะแล้วกับ
เสียมาก
เนี่ยเปิดเหล้าแค่สองกลมเนี่ยก็ได้นั่งเลยนี่เห็นบ่ครับผม วี ไอ พี แบบ Exclusive
ใหญ่มากเลยครับ
นี่เห็นบ่เจเจฟุกเขาได้กอดผู้บ่าวบาโฮดแบบนิ่มพุ่นพุ่นเอ้ย คนชิงลูกแทน มันยิ่งลุก
สวย
ไม่เห็นคือ
น้องน้อง
ทำทาเป็นผู้ยิ่งเลยเออ
นะคะ
ไอ้ร้าน ใช่ครับใช่ใช่ใช่ร้านฟินขับของบอสบิ๊กนะครับ นี่ใหญ่นะครับโอ้ยขันแม่นนาง ว่ามันมีสิบ สิบคนผุนละได้ครับ สิบคนขัน ขันเจ้ามาสิบคนเนี่ย อันไหน นี่ครับขนาดเออมาม่ายังกินขาดเลยเห็นไหมมาม่าสั่งที่จะเชียร์ มาม่าสั่งที่จะเชียร์น้องๆบาร์โฮสนะครับให้ให้เจ้าเนี่ยได้เสียเงินซื้อดื่มกันคนนี้ละ
เชียร์ทั้งตัวของบาร์โฮสเองแล้วก็
เชียร์เชียร์ตัวเองด้วยใช่อืม
อย่าลืมให้อย่าลืมให้ดื่มให้ดื่มมาม่าบ้างนะคะ
มาม่าสั่งก็ต้องกินต้องใส่
พอดีว่าที่นาติดธกสอยู่ค่ะ
ย้อนหยังย้อนไปเปย์ผู้ใส่ดีละเดียว
ทุ่มมืดเป็นแสนแคนก็บริบายมาซอยฉันนะคะ
คันแม่นอยากบ่ายมาใส่
ฟินขับสิ
เออทำ
ไม่ใช่แค่บ่ายเนาะ
เออหอมพร้อม
ดมค่ะ
ดมเลยแบบ
เล็บแปลว่าขออนุญาตเนาะขออนุญาตว่าให้ตัดเล็บมาก่อน
เออตัดเล็บเนเดอร์เออตัดเล็บเนเดอร์ครับ
น้องๆเจ็บน้องๆ
เดี๋ยวน้องๆจิตทะลอกนะครับผมเออ
ชอบคนแบบไหนให้กระซิบมาม่าได้เลยค่ะมาม่ามีสี่ท่านมาม่าอามาม่าฟางมาม่าตีมาม่ากวางนะคะกระซิบได้เลยว่าชอบแบบไหนเดี๋ยวจัดลงให้
คือ มาม่าสั่งมีสามคนครับสามคน
สามคนตัวหลังตัวหลังจริงคือสามแต่สี่คือตัวสำรอง
ใช่โอ้
พี่ซีจะมาช่วยเป็นครั้งครั้งคราว
พี่ซี แล้วก็พี่กวางแล้วก็ พี่ฟางฟางแล้วก็อีกคนหนึ่ง
พี่อ้ำ
พี่อ้ำนะครับได้ ได้แบบหลักๆคือสามคนนั้นแหละครับผมใช่หลักๆคือสามคนที่ พูดฉะฉานแล้วก็เชียร์สนุกเนี่ยแหละครับผม
เหมือนเหมือนเหมือนดูตลกค่ะบางที
เออลุกลุกลุกเหมือนแบบว่าเออแบบ จังไงล่ะแบบ
มาดาม
มาดามแบบ
แต่จับไมค์ขึ้นปุ๊บหัวก่อน
อุ้ย ว่าเป็นคณะตลกเสียงอีสานเออ เอาล่ำล่ำสักก่อนหนึ่งนะ
โอเค
คนเบิ่งอยู่สี่ร้อยกว่าคนเนี่ย
อ่าเดี๋ยวอาจจะดำให้ฟัง
อ่าล่ำล่ำล่ำ
สายลมหวนชวนชื่น นี่คือยามกลางคืนสปอตไลท์ใส่ซอง
พี่เป็นไง
ห้องนักเรียนน้องเสิร์ฟและพี่น้องกำลังจ้องซองอา
เออ
ว่าต่างกันดอกแม่ป้า ผับบาร์ในเมืองกรุงไผผู้มีเงินถุงจังเที่ยวกลางคืนใด
นี่ เออเอาไปดิล่ำมาดิล่ำมาดิ
ล่ำ
ล่ำเลยบัดนี้หมอล่ำเตยแล้ว
เตยแล้วลูกเตยละตีสาม ตีห้าออกบ้าน ตีห้าออกบ้านเตยละตีสาม
เออ
เด็กบอลน้องเหรอ
นี่ครับ
เออก็จะถาม
อันนี้อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ชัดๆทุกคนเลยนะครับเนี่ย คนคนที่มาวันนี้คือแปดคนนะครับแปดคน
ครับน้องรอยนะครับผม
น้องรอยครับ
ติดตามน้องด้วยนะครับ
ฝากกดติดตามน้องรอยนะครับผมฝากกดติดตาม อันนี้น้อง
ครับฟอร์ดครับ
ฟอร์ดเห็นไหมเป็นไงทุกคนใสๆน่ารักเลยแบบ น้องฟอร์ดนะครับผม
แบบผมไม่ค่อยพูดแบบผม
ครับแกงเซอร์ครับแบบ
น้องน้องแก๊งน้องแก๊งเซอร์น้องแก๊งเซอร์
รุ่นกาสิน
เออ
ไม่มั่นใจครับถามน้อง
ฟุกโอเนี่ยเห็นไหมฟุกฟุก
สวัสดีครับต้าเอ๋ครับ
ตาเอ๋ คนกาฬสินธุ์เรื่องกันสามสี่คนเลยแบบ
สวัสดีครับจุนครับ
น้องจุน
สวัสดีครับผมเก่งนะครับ
เออเก่งแล้วก็คนนี้
ครับน้องการนะครับเด็กเสิร์ฟครับ
เด็กเสิร์ฟเบื้องขนาดเด็กเสิร์ฟทุกคน เบื้องเด็กเสิร์ฟ
อ่าบางเด็กเสิร์ฟ
เอาโซ่ลายยังหน่อยนะโซ่ลายยังหน่อยนะเด็กเสิร์ฟนะเหือเลยเหือเลย
เออเลย
เหือเลย
จัดไปจัดไป
บ่เหือขึ้นซื้อจะถอดเลยผมถอดเออเออเออนี่นี่ใครอยากเห็นลายกูนี่นะครับแต่เห็นอยากเห็นลายกูนี่ มาดูเลยครับผม อันนี้คือเด็กเสิร์ฟเฉยๆนะครับผม มีแต่คนรอรอรอทุกคนรอทุกคน วันนี้มี พรุ่งนี้มีมีสามสิบกว่าคนนะครับ มืออื่นคือสามสิบคนเลยครับผม มืออื่นคือ
แน่นอนนะผม
มืออื่นคือละละล้านตา คือเจ้าพ่อมไปทุ่มไปเปเขาบอสำนีล่ะ แบตกระสีเบิร์ดเหรอครับทุกคน นะครับ นี่อันนี้อันนี้คือโต๊ะธรรมดา ครับ อันนี้อันนี้คือโต๊ะธรรมดาแต่แต่จะมีเก้าอี้เนี่ยเก้าอี้แบบนั้น นี่เก้าอี้แบบนี้ครับ นี่โต๊ะธรรมดาจะมีเก้าอี้แบบนี้นะครับ โต๊ะใหญ่อยู่ครับพี่ โต๊ะใหญ่โต๊ะกว้างเลย โต๊ะใหญ่โต๊ะกว้าง บ่แม่นโต๊ะบ่แม่นโต๊ะหน่อยๆเลยเอาเจ้าเบิ้งแขนศอกข่อยเนี่ย